ไม่ต้องเครียดหนู
ขึ้นสิภูมิเอ้ยขึ้นกันแล้วลูกเอ้ยื
อ มถ้านับกระโตกพี่
แม่มันเป็นเทคนิคแม่
อุ้ย นาโน อนุสอนุว่าย
เฮียเร็วเฮีย
เฮียเร็ว
เฮีย
ภูมิ
พร้อมแล้วพร้อ
ไอ้ภูมิเร็วภูมิ
ม
ภูมิเร็ว
เรารอกลับตัวก่อนก็จะรีบไปไหน โอ้โหเขาซ้อมมาแบบนี้
เอานี่โอ้ขอโทษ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 พี่ก็พี่ก็
อืม
เนี่ยเนี่ยพี่เมฆจะแซงแล้วนะ
ชินเนาะ ชินกับการใช้ปาก
แต่ไอ้ไอ้เมฆมึงแซงเฮียได้พอมันจะไปไหนนั่นน่ะ โอ้โหก็เดี๋ยวนี่ยี่ห้าเนี่ยทิ้ง
ตัวแล้วกลับตัวแล้ว
เอาเร็ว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 
ภูมิเร็ว
ไม่ต้องเรียกยังไงนอนมาเลย
เอาเหรอ นอนมาเลยนี่เนี่ยหลับ
นู่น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 
เออ
มาเลย
นอกจากตะคริวกินตรงนี้
เอ เอก็ได้
ภูมิภูมิเร็ว
ภูมิภูมิเร็ว
แล้วแล้ว ไอ้ภูมิ
อื้อ อื้อ
ภูมิเร็ว
เออพร้อมเล่นหน่อยพร้อมพร้อม
อื้อ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเร็ว
เบิ้ลเข้า เดี๋ยวเบิ้ลเข้า
อาชวินบ้านแล้วเออ
เบิ้ลมึงไม่เบิ้ลเขาก็เซ็งว่ะโอ้ย
เฮ้ย
เอาเวลาเอาเวลานะ
เสียดายว่าหวานเนาะ เออหน่อยเดียวเบิ้ลเข่ากันเดียว
เอานี่